ดูดวงชาวราศีธนู ดวงนี้ไม่หันกลับ ไม่สนคนคิดร้าย ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง3ไม้เท้า มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาบุญกุศลวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ แล้วผมก่อนอื่นหมอซันขอแนะนำเหรียญปางสะดุ้งมาร นะผมแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางสะดุ้งมารนะครับ ผมเวลาท่านดูดวงกับหมอดูตกตำแหน่งชะตาชีวิตไม่ดีเนี่ยหมอดูก็จะบอกว่าให้คุณไปถวายพระปางสะดุ้งมารทองเหลือง5นิ้วพระไตรจีวรสังฆทาน1ชุดนะครับแก่พระสงฆ์องค์เจ้าครับผมและก็พบเหรียญปางสะดุ้งมารก็คือเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรมแต่หมอซันว่าแก้ไม่ได้หรอก ครับผมเขาก็กรรมใดกรรมใครก่อทำมาไว้แล้วมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่เราทำบุญหนีได้ผมเพราะฉะนั้นพบปางสะดุ้งมารจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งต่างๆมันเข้ามามันก็สะดุ้งไงออกไป ผมเข้ามาก้ำกายไม่ได้แล้วเราก็ทำบุญมากๆหนีมัน250บาทส่งฟรีนะผมเหรียญเก่านะจ๊ะเหรียญเก่านะผมแล้วก็นะผมให้พบนี่ ไพลีพินาศนะผมวัดววรนะครับ250บาทส่งฟรีเขาว่าไพลีพินาศศัตรูพังพินาศการแก้คุณไสยมนต์ดำการแกล้งมาก็สะท้อนกลับเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะจ๊ะครับลองหาข้อมูล250บาทครับผมส่งฟรี นะครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาอยู่ให้เป็นครับสิ่งเหล่านี้คอยปกปักคุ้มครองรักษาก็มีเทวดาคอยคุ้มดวงชะตาดวงชะตานี้นะครับผมตกตำแหน่งอะไรครับผมไม่หันไม่ยุ่งแล้ว นะผมมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่สนคนคิดร้ายแปลว่าไม่ค่อยแคร์สื่อใดทั้งสิ้นให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างมุ่งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาและผมชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน ครับโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำครับขออนุญาตไล่ลำครับไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับผมพระราชาแห่งเหรียญครับผมไม่ใช่10เหรียญตกตำแหน่งในครอบครัวเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันมีใครบางคนกำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวหรือธุรกิจการงานการเงินความรักของคุณเนี่ยกำลังจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ระบบสิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดหนึ่งไม้เท้าบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกอง ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆจะเข้ามาประเดประดังมาสู่ตัวท่าน ด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เปิดรับทรัพย์โดยโชคให้สังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้จะได้เจอ partner ที่ดีเจอคนที่ใช่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เจอ partner ที่ดีดวงชะตานี้ไม่เปิด สังเกตได้ดีว่าต้องเจอ partner ที่ดีเป็นสัญญาณสัญลักษณ์บอกกล่าวเล่าสิบมันเป็นสัญญาณแห่งความประสมเร็จ การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ นะผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสมเร็จนะผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาแล้ว ครับผม The Devil บังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา เทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลตกตำแหน่งเอ็มเพสทุ่งข้าวเหลืองอรามเหลือกินเหลือใช้อาหารคู่เกิดความแช่มชื่นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ลุยโชคให้ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารขอทำนายว่าดวงนี้ยังเดินไหวไหมยังไหวนะเพราะฉะนั้นไปต่อไปข้างหน้า จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดขอทำนายว่าดวงชะตาของท่านไม่นานไม่ช้าก็เป็นเศรษฐี นะผมให้ท่านอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับใครอย่าไปสนใจกับใครบางคนที่เข้ามาใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาและดวงชะตาจะตกตำแหน่งถ้วย นะผมตำแหน่งครอบครัวแห่งถ้วย ก็บ่งบอกได้เลยว่ากำลังจะมีโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผม The Emperor นักรบกล้าได้กล้าเสีย นะครับพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนี่คือดวงชะตาของคุณใครเข้ามาแข่งแย่งชิงดีใครเข้ามาก็แพ้พ่ายออกไปหมดไปสิ้น นะผม The Emperor นักรบกล้าได้กล้าเสีย นะผมโชคชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอัศวินขี่ม้าส่งมอบนะผมถ้วยทอง โอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาอัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มาร นะผมปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน นะผมคนคิดร้ายพังพินาศดวงชะตานี้เขาเรียกว่าอยู่เฉยๆศัตรูก็พินาศไปเอง แต่ให้พิเทศด้วยบุญกุศลวาสนานะผมสิ่งดีๆจะเข้ามาในโชคชะตาเพราะดวงชะตาของท่านเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิด ครับผมตำแหน่งในหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตของท่านตกตำแหน่งที่ดี นะครับผมเตรียมตัวเฮและรับทรัพย์รวยโชคจะมีโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังในโชคชะตาของคุณ ครับดวงนี้เปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังราชสีห์มนอนซบตัก ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเดอะซันบังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินนะผมโอกาสดีๆจะเข้ามาปักธงรอเตรียมตัวทำธุรกิจก็ได้นะ ผมนกน้อยจะนำมาซึ่งข่าวดีท่านจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวเรื่องราวต่างๆเรื่องอะไรก็แล้วแต่เข้ามาถือนับเป็นข่าวดีจะต้องเข้ามาด้วยข่าวดีเท่านั้น ท่านจะได้รับข่าวดี นะผมปัญหาต่างๆอาจจะมีเรื่องราวทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจอย่างเช่นเรื่องบริวารเพื่อนฝูงเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่มีดปักตรงกลางใจรักสามเศร้าหักอก นะผม โชคชะตาของท่านต้องเอาจริงเอาจังในช่วงนี้ชีวิตไม่ใช่เรื่องล้อเล่นหมอซันแนะนำท่านนิดหนึ่งให้ท่านเอาจริงกับชีวิตนะครับถ้าเรียนก็จบปริญญาด็อกเตอร์ไปเลย นะครับถ้าศึกษาเล่าเรียนหาความรู้จบปริญญาด็อกเตอร์ถ้าทำธุรกิจการงานการค้าให้เอาให้ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เกรียงไกรถ้าเป็นพ่อค้าขยับขยายสาขาออกไป นะครับผมขายไปเลยหลายๆอย่างนะกระเพาะปลาเอาปลาหมึกปิ้งนะผมมีอะไรโตเกียว <laughs> พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากกินไหมเลย โอ้โตเกียวแล้วมีอะไรครับผมเนทที <laughs> ชาเนทที ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านขยับขยายขายหลายๆอย่างนะหมอซันจะได้ไปอุดหนุน <laughs> กำลังคิดอยู่จะกินอะไรดีเนทที ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาเอาจริงเอาจังนิดนึงนะครับในโชคชะตาของท่านขยับขยายเอาไปเลยครับให้มันเยอะๆเยอะๆจะได้เลือกกินอะไรดีวันนี้ ครับผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่นะครับผมแล้วท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่4289 1คำถาม200บาทหมอซันส่งคลิปตอบให้นะครับ4คำถามแถม1ก็5คำถาม800บาทนะครับผมถ้าไม่มีคำถามท่านก็พิมพ์มาวันเดือนปีเกิดนะครับแจ้งชื่อนามสกุลนะครับเวลาตกฟากสำคัญนะจ๊ะ นะครับผมพิมพ์มานะครับ4นาที400บาทนะครับผม8นาที800บาทนะครับส่งคลิปตอบให้กับท่านนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ